พูดถึงคู่จิ้นข้างหลังหน่อยค่ะ
ไหนอะคู่ไหนอะ
มีหลายคู่
มีหลายคู่ก็น่ารักทุกคู่เลย
คู่เราล่ะ
อะไรนะ คู่กันเหรอ
เร็วๆจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
เฉย
การจะเอาอะไร
พี่กวางไม่ให้ซื้อแต่ว่าอยากได้
เอาไปทำอะไร เอาไปทำอะไร
อยากเล่น
อันเนี้ยนะ
เอาไปเล่นกับปัปปี
เฮ้ย งานเรา exclusive
ใจมากอ่ะ
โอเคเจอกัน
กูถึงต้องตายอ่ะ
ปะปีไม่มีชีวิต
โอ้ มาแล้วตามมาแล้ว
ระวังงานอัลต้ามึงก่อนเถอะมึงจะมีชีวิตกลับมาหรือเปล่า
จ้า นี่ไปแบบ save trip
save trip ไหม
หน้ากูเปียกไหมล่ะมึง
ปะปีอย่าตายนะ
แล้วทำไมจะต้องตายอ่ะ
ทำไมได้
ทำไมอ่ะ
gun_atthaphan ทำอะไรอ่ะ
บังแดด
โอ้ดูการดูภาพบังแดด โอ้โห ติดไว้ในห้องบอส บอสรู้สึกไงบ้างกับการบังแดดในครั้งนี้ มีความรู้สึกไงกับรูปตรงนั้นครับ
รู้สึกงงๆครับว่าเขาจะมาแปะมาในนั้นไม่เข้าใจ
เขาจะสร้างความรับรู้ให้กับบอสดังดิฉันนะคุณ gun_atthaphan มากเลย
รูปผมอยู่ในใจพี่อูอยู่แล้ว
ถามเลยครับ
ทำอะไรเอ่ย
วันนี้ครับมาดูรูปนี้ใช่ไหมครับ
แต่รูปนี้ผมว่าบังแดดได้ดีนะ ไม่ค่อยมีความหมายอะไรเท่าไหร่หรอก
อ๋อเหรออ๋อเหรอโอ้
แต่ถ้าไม่รู้สึกอะไรเอาออกไปนานแล้ว ไม่เก็บไว้หรอก จริง
อ่า
มาเที่ยวภูเก็ต ซ้อมลงนรกกันคืออะไร ไปไหนมาเหรอเมื่อกี้
ไปดู
กัน นี่เสื้อเขาเพิ่งเปิดขายเมื่อกี้ไม่ยูมีเสื้อใส่เลย
ปะปีเอามาให้
ให้เธอเลยเหรอ นี่คือตัวแรกเหรอ ขนาดนั้นเลย
ไม่เมื่อกี้โดนป่าปีแกล้งไง
นั่งอย่างนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ ป่าปีแกล้งตอนเมื่อกี้นั่งหลับแล้วป่าปีแกล้ง
ไม่ History National Geographic
อ่าฮะ
아니, 일단 사진부터 찍을게요. 사진부터 찍고 합시다. 사진부터 찍고 합시다. 재령아, 사진부터 찍고 할게. 우리 여기 이렇 게
ฮะ อะไรนะ อะไรนะ อะไรนะหันหน้าอะไรนะ อะไรนะ อะไรนะ
อยู่เข้ามานี่